สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Tomuto กันอีกแล้วนะครับใน Anime Warrior Simulator 2 นั่นเอง มาเดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรแจ่มๆมาบ้างนะ เห็นซ้ายขวาผมไหมทุกคน <laughs> นี่แล้วก็ secret ของเราออกมาแล้ว 2 ตัว ตัวแรกไม่การันตีตัว 2 การันตีนั่นเอง ซึ่งตอนนี้จะเห็นว่ากรของเราเนี่ยเป็น shiny หมดแล้ว แล้วก็ยังมี buff deity ถึง 2 ตัว โอ้โห เรียกว่าโชคดีมากเลย แต่ไม่รู้ว่าตัวดีๆกว่านี้จะโชคดีหรือเปล่า เพราะว่ากรมันก็เริ่ม damage ลดลงเรื่อยๆแล้วนะ เพราะว่ามันมี map ใหม่มาเรื่อยๆอ่ะ พูดถึง map ใหม่เรามาดูกันก่อนเลยดีกว่า โลกใหม่ก็คือ Cursed High คำสาปนั่นเอง แล้วก็มีการปลดล็อกการ Fusion Artifact โอ้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ แล้วก็มีไข่ Limited Time เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็ฮีโร่ใหม่ 15 ตัว rank เพิ่มอีก 2 rank นะอุ้ยแจ่มเลยอย่างนี้ แล้วก็ level cap เพิ่มขึ้นจาก 140 เป็น 150 แล้ว damage ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ มี quest ใหม่ที่ขี่อันใหม่ แล้วก็มีการกดโจมตีอัตโนมัติแหมมาจดอะไรล่ะ <laughs> แล้วก็มี อ๋อ มี balance มี bug โอเค แก้ bug แก้ balance นี่ไงไข่ตู้ใหม่ อันนี้แน่เลยที่มันหลุดมาเป็นภาพคล้ายมังกรตัวสีฟ้านะ โห แต่ตู้ราคาแรงมากเลยอะไม่เปิดสู้ไม่ไหวอะ <laughs> มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมโอเค ไม่มีนะราวๆนี้ก็จะมีไข่เพิ่มมา เดี๋ยวเราเปิด map ใหม่กันเลย ไป Cursed High ฟึบ ดูซิว่าสวยไหม โอ้ ออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นอีกแล้วนะ ก็สมกับที่เป็นอนิเมะที่เป็นที่นิยมในระดับหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้สำหรับโค้ดเลย Cursed High ใส่ไปได้เลยนะทุกคน กดปุ๊บ นิ่งนิ่งนิ่งโอเค โอเค ช้านิดนึงทุกคน มาแล้วเรียบร้อยสำหรับโค้ดเรา โอ้ผมว่านะ รู้เลย เดี๋ยวดูซิว่ามีตัวอะไรมั่ง มา เดี๋ยวเรามาลองเปิดเล่นๆกันก่อนดูแล้วกัน ไหนไหนๆก็นี่ไหนละ ลองกด buff ดูซิเผื่อมีอะไรแจ่มๆมาเกิดแบบไม่ทันตั้งตัว <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า โอ้โอเค เดี๋ยวดูซิว่าปลดล็อกเป็น 150 damage มันจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนกันเชียว ถ้าเดาไม่ผิดนะ ตัว secret ของเราน่าจะเป็นอาจารย์โกโจแน่เลยใช่ไหม เป็นตัวที่แบบว่าคาดผ้าที่ตานะ เป็นอนิเมะที่ผมไม่ได้ดูพระเอกเลยทุกคน พระเอกนี่ผมเฉยๆไปเลย แต่พอเจออาจารย์โกโจ โอ้โห เท่โคตรๆ ใครที่ยังไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้ไปดูได้เลยนะ สนุกดีนะ สนุกดีทุกคนผมชอบอ่ะ มันเท่อะ skill ก็อลังการนะ เวลาแบบไล่แบบกลางพื้นที่กลางวงอะไรเงี้ย โห เท่มาก เฮ้ย Legend มาแล้ว นี่ไง เดี๋ยวจะลองสุ่มไปจนกว่าจะ Mystic จะออกเลยไหมทุกคนผมอยากรู้เหมือนกันว่า Mystic คือตัวอะไรนะ เอาไหม ได้ เดี๋ยวเราเร่งไปดูกันดีกว่าว่า Mystic มันคือตัวอะไรนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลย โอเค ออกมาแล้วเมื่อกี้แวบๆเลย เหมือนจะเป็นตัวเอกร่างที่แบบว่า ถูกไอเขาเรียกว่าอะไรสกุนะปะ ที่ว่าถูกครอบงำอ่ะ ยังดูไม่ได้ไม่กี่ตอนเองอ่ะ <laughs> ชอบเหมือนกันนะแต่ไม่มีเวลาดูเลยอ่ะ ไหนดูสิโอ้เอฟเฟกต์ออร่า Curse King ราชาคำสาป เอาเรื่องสวยอยู่นะ นี่ยังไม่ใช้นี่นะทุกคนเดี๋ยวทำไปใช้นี่นี่ผมไม่รู้จะสวยขนาดไหนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันในตอนต่อไปแล้วกันเดี๋ยวทำให้ได้ดูแน่นอน โอเค แล้วก็มีอะไรสิ่งที่น่าดูอีกโอ้โห map นี่รับ quest โอ้โห สวยเชียวนะ map ใหม่เนี่ย โอ้โหแล้ว map ใหญ่มากทุกคนดูดิ โอ้โหเบิ่มเริ่มเลย <laughs> map นี้เขานี่ใหญ่เบิ่มเริ่มเลยนะ map นี้ใหญ่มากๆจริงๆโอ้โหสวยจริง map นี้ โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ สุดยอดสุดยอด นี่แล้วก็บอสตัวนี้เลย เจ้าแห่งอะไรนะคำสาป <laughs> ผมสนใจตรง auto attack นะแต่ต้องหา merchant ให้ได้ก่อน ค่อยว่ากันแล้วกันนะ ฮะเดี๋ยวเราไปลง dungeon ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปดูในส่วนของที่เป็นเขาเรียกไงตีบวก artifact โอ้อันนี้ต้องทำให้เราเก่งมากแน่ๆแอะแอะเห็นนะทองทอง <laughs> แวะนิดนึง มาเดี๋ยวเรามาดู artifact กันก่อนดีกว่า โอเค อันนี้เดี๋ยวดูซื้อยาไปก่อนไหมอ๋ออันนี้ยังไม่มีให้ซื้อเพิ่มเติมนะ โอเคซื้อเท่าที่ซื้อได้ไปก่อนเพิ่มเงินเยนนี่ไม่ต้องนะเงินเยอะละ <laughs> โอเคกดไปเรียบร้อย อ๋อ มีกด auto fill นี่ไง เลือกระดับได้นะว่าจะเป็นฟิวชั่นอะไรนะ ออร่ายังเหมือนเดิม มีปลดเลเวล1เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเพิ่มเยอะแค่ไหนนะ อันนี้ไม่แน่ใจเลยเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะ เอ้ยเดี๋ยวเอาสองอันนี้ออกก่อนโอเค โอเคถูกต้องนะโอเคชัวร์ โอเคเราลานี่กันเดี๋ยวรอ dungeon เปิดเดี๋ยวไปลงดูสักรอบหนึ่งดูซิว่าเลเวลมันจะเพิ่มขึ้นเยอะแค่ไหน โอเคไปกันเลย โอเคหลังจากลงมาดัน100เรียบร้อยวิได้เป็นแท่งทอง12แท่งด้วยทุกคน เดี๋ยวขอดูซิว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะวิแล้วก็เสร็จ โอ้เพิ่มโอกาส drop artifact เพิ่มขึ้นเป็น buff นั่นเองในการลง dungeon เรื่อยๆนะ มันก็จะช่วยเพิ่มการ drop artifact จากบอสแต่ละด่านมากขึ้นนะ ฟึบไป จะเข้าไปดู artifact ได้ต้องเข้ามาในดัน map แรกก่อนนะทุกคนเนี่ยเข้ามาใน dungeon นี้ก่อนนะ เป็นเวล11แล้วอุ๊ย damage จาก 35% damage ขึ้นมาเป็น46 speed เพิ่มขึ้นโอ้โหเพิ่มขึ้นเยอะอยู่นะอุ้ยอย่างนี้ตันเท่าไหร่เนี่ยถ้าเดาไม่ผิดนะทุกคนที่ไปหาข้อมูลมานะตันที่เลเวล50แน่ๆผมว่า และโอ้โห ขึ้น13เวลดูซิว่าได้เยอะแค่ไหน ปึ๊บ โอ้โหเป็น49แล้วอุ้ยเยอะนะทุกคนเยอะอยู่เยอะอยู่โอ้โหเรียกว่านี่ใครได้เป็น artifact ด่านสุดท้ายที่เป็น mythic แล้วโอ้โหสุดยอดผมบอกเลย damage ขึ้นกันเป็นร้อยๆ% แน่นอน โอ้โหแจ่มฮะโอเคเลย นี่ เดี๋ยวเราไปลงกันต่อเลยแล้วกันด้วยความต่อเนื่องดูซิว่าเราจะ boost damage ของ artifact รอบนี้ได้มากสูงสุดเท่าไหร่นะ โอเคหลังจากลงมาได้สักพักหนึ่งก็ นี่เวล20โอ้โหมันไวมากเลยนะแค่2ด่านเท่านั้นเองนะทุกคนไวมากๆ โอ้โหและ damage ขึ้นมาเป็น57แล้วอะโอ้โห นี่ยังไม่50เลยนะถ้า50ผมว่า damage นี่โอ้โหสุดยอดอะทุกคน มันจะช่วย boost damage เราให้เราตีมอนใน map ดีขึ้นติดขี้มากขึ้นนะ ให้แนะนำให้ไปลง dungeon บ่อยๆนะลงเท่าที่เราไหวนะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาลงให้ได้มากที่สุดละกันนะเพื่อจะได้จบบอสแต่ละด่านได้แล้วก็ได้รับ artifact ไปฟิวชั่นนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดเล่นกันต่อเลยดีกว่าไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราฟาร์มกันก่อนเพลินๆแล้วกันนะ จะได้แบบดูซิว่ามี monster เนี่ยมันตายเร็วขนาดไหนหลังจาก damage เรา boost ไปล่าสุดนะ โอ้โหนี่ map ล่าสุดนะทุกคนตายไวมากอยู่ เลือดบอสก็ล่อไป2ทีแล้วอะ โอ้ มาเดี๋ยวเรามาลองเปิด shiny เล่นสักหน่อยดีกว่า <laughs> ไม่หวังอะไรมากแค่ shiny ออกตัว secret ออกใน map นี้แล้วก็ ไปเปิดเล่นๆกันหน่อยดีกว่าไป ยาวไปยาวไป ก็สำหรับตอนนี้นะทุกคนใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรบอกได้นะผมยังติดค้างทุกคนไว้อยู่สำหรับเกมที่ เป็นเกม PC นะอย่างเช่นเกม Terraria อย่างเงี้ยนะ Minecraft Server บาง mod เงี้ยนะผมก็เล่นได้นะแล้วก็เป็น Monster Hunter World มีใครจะดูไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องหาเวลาเล่นแล้วก็ลองลงดูนะถ้าคนดูเยอะ กระแสคนดูเยอะผมก็จะกลับมาเล่นให้นะ The Sims 3 The Sims 4เงี้ยนะโหผมมีภาคแท้แบบ ซื้อไว้เต็มหมดนะ <laughs> ไม่ได้เล่นเลยทุกคนอยากเล่นให้ทุกคนดูแบบไม่รู้จะ enjoy กันหรือเปล่านะยังไงก็เดี๋ยวให้ว่ากันแล้วกันนะ สำหรับเกม Roblox เกมนี้ก็ยาวๆไปก่อนแล้วกัน โอเคยาวไปยาวไป ก็สำหรับเกมมือถือนี่ผมยังหาเกมเล่นสนุกๆไม่ได้นะ Summoner War ก็ยังมีเล่นอยู่นะทุกคนแต่แค่ยังไม่ได้ลงเฉยๆนะ โอเคเปิดยาวไป อัปเดตใหม่นี่ทุกคนต้องไล่หา ตัว อาจารย์กันแน่เลยนะ <laughs> Secret อาจารย์ต้องมาแล้วปะงี้ อย่าให้เสียเวลาฟาร์มกันเลย ก็สำหรับคนที่เล่นมายังไม่ถึง map นี้นะทุกคนอาจจะอยู่ map แรกๆ map กลางๆเนี่ยนะก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งท้อกันละกันนะทุกคนเพราะว่าเกมเนี้ยมันยังไปต่อได้นะเพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นแค่ช่วงเริ่มเกมเท่านั้นเองนะยังไม่ได้ไปถึงช่วงท้ายเลยนะทุกคนอันเนี้ยเหมือนผมจะไปไกลใช่ปะเพราะว่าเปิด map ล่าสุดได้แล้วตีบอสล่าสุดได้แล้วแต่มันยังไปไม่ถึงไหนเลยนะทุกคน ไอ้ Instant Dungeon อันเนี้ยผมยังลงได้แค่54 55ด่านเองอะ เขาไปด่าน100กันแล้วแล้วก็ตีบอส map สุดท้ายนี่แบบ ไม่ถึง5วิอะทุกคนตีตายแล้วอะต่อรอบอะนะ ซึ่งตอนนี้เรายังอีกเยอะเลยและเดี๋ยวเราต้องรีบฟาร์มไปเรื่อยๆนะ กันไม่ให้ map แบบ map ต่อไปมันมาอีกอะ เนี่ยถ้าเดาไม่ผิดเดี๋ยวก็ 3-4 วันหรือว่าเป็นสักไม่เกินอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวก็มาอีก map หนึ่งแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องรีบฟาร์มรีบปล่อยบอทไปเรื่อยๆนะ เปิดไข่ไปเรื่อยๆกด auto click ตีบอสไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะแล้วเดี๋ยวนี้มันมีการเปิด ตีบอสอัตโนมัติแล้วนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะเพราะตอนนี้มันต้องรอเป็น ร้านค้ามาขายนะ ซึ่งตอนนี้ร้านค้าได้จากเราไปแล้ว <laughs> ก็เลยต้องมาเปิดอะไรเล่นรอไปก่อนแล้วกันนะ โอเค ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แรกๆก็ออกง่ายนะทุกคนหลังๆนี่ออกยากไม่ค่อยอยากจะออกให้หรอกต้องเปิดทิ้งไว้เป็นวันๆนะ เนี่ยมีแต่ Legendary รัวๆเลยยังไม่เจอ Secret เลยนะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราข้ามไปเลยดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเปิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอ้โห เป็นวันก็ไม่หมดจริงๆทุกคนมันต้องเปิดไปเรื่อยๆนะในการฟาร์มหาไปเรื่อยๆแล้วก็ กินมอนไปเรื่อยๆนะในการใช้เปิดกินอัตโนมัติด้วยโอเคไปกันเลย โอเคเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เดี๋ยวเราไปตี เดี๋ยวเราไปตีนี่กันก่อนแล้วกันนะไป battle กันก่อน เดี๋ยวดูซิว่า battle เสร็จจะได้อะไรมา นี่เลยมาจะมีบอสอยู่ตรงกลางนะทุกคนจะมี buff สีม่วงนะตีไม่เข้าแล้วต้องตีลูกน้องให้ตายก่อน ซึ่งลูกน้องจะเกิดกี่มุมนี่แล้วแต่ด่านแล้วกันนะ อย่างด่านนี้ก็จะเกิดแค่4มุมนะ นี่หลังจากตีเสร็จปุ๊บถึงจะตีบอสเข้านะบอสมีทั้งหมด4หลอดนะทุกคน ตียุบ1หลอดก็คือนี่เป็นสีม่วงเหมือนเดิมก็ต้องมาตีลูกน้องอีกนะ และตอนเนี้ยมัน drop คูณ2นะทุกคนแนะนำให้รีบตีกันก่อนเลยนะตอนนี้คุ้มมากๆเลยสำหรับคนที่หาวัตถุดิบในการ เปลี่ยนนิสัยหรือว่าเปลี่ยน trial นั่นเองหรือว่าจะเป็นใช้ในการปลดเพื่อปลดล็อกตัว secret การันตีอะไรเงี้ยนะคุ้มมากๆเลยนะ รีบทำกันก่อนเลยนะทุกคนก่อนที่ buff มันจะหมดนะเพราะว่า2เท่ายังไงก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะ <laughs> ตีไปตีไปตีไป easy เลยนะ <laughs> โอ้โหกร buff แบบ buff สีดำนี่มันแบบพุ่งเร็วมากนะไปหาก่อนเลย <laughs> มันเพิ่ม speed เยอะมากอะนะ ดูดิพุ่งหาก่อนเลยปะ buff speed มันเยอะมาก โหดจัดเลยตอนเนี้ยเหลือทำเป็น3ดาวนะโอ้โห damage จะ OP มากทุกคน ดูซิว่าจะได้กี่อัน ปุ๊บ โอเคอันนี้คือคูณ2นะทุกคนวิได้ทองด้วยโอเคคุ้มเลยอย่างนี้ โอเคนะเอาเป็นว่าการลง dungeon แล้วก็การ battle ตาม map ต่างๆเนี่ยมันได้ทองด้วยนะทุกคน อันนี้คือ damage ปัจจุบันผมแล้วนะทุกคนไปลองเทียบดูแล้วกันนะ <laughs> ว่าผมไปไกลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคนอื่นก็อาจจะไปไกลผมกว่าผมเยอะแยะนะผมโชคดีเพราะได้ buff ได้แหละไม่งั้น damage คงไม่ถึงประมาณนี้นะ อย่าลืมนะทุกคนเปิดหรือสุ่มให้เจอตัว buff ที่เป็นมงกุฎสีรุ้งก่อนนะเพราะว่ามันเพิ่ม damage ต่อตัวที่มี buff เนี้ย 30% เลยนะให้เพื่อนทุกตัวด้วยนะคุ้มๆกันเลยทีเดียว นี่ตอนนี้ก็เป็น 30 แล้วนะ damage หลังจากที่ไปลง dungeon มาแวบหนึ่งโอเค damage เราโหไปไกลกว่าเดิมมากนะจากเดิม damage 35 เองนะ ตั้งแต่มีบวก artifact ขึ้นมา damage ทุกคนนี่จะต้องเพิ่มกันเยอะแยะมากมายเลย เรียกได้ว่ารีบทำให้ตันเลยนะทุกคน ใครที่ใช้ regen อยู่ก็แนะนำให้อัพ regen ไปก่อนเนี่ย fusion regen ไปก่อน ราวๆนี้นะ โอเค มา map Cursed King ต่อ โอเคครับ หลังจากที่ทำ quest สุดท้ายเสร็จเรียบร้อย เพิ่มเงินเย็น10แล้วก็ Cursed Bird ไหนดูซิว่าไอตัวนกคำสาปเนี่ยมันเท่แค่ไหน มีเอฟเฟกต์อะไรอลังการหรือเปล่า <laughs> มันแปลกๆไปหน่อยนะทุกคน มันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเลยอะ <laughs> เหมือนนกแดงมาเกาะหลังนะ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ราวๆนี้แล้วกันนะครับ สำหรับในตอนที่ 3 นะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนว่าจะมีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวขอเวลาสักพักหนึ่งในการฟาร์มในการสุ่มแล้วก็ในการเพิ่มดวงให้ตัวเองก่อนนะว่าจะได้ตัว map ใหม่ล่าสุดที่เป็น secret โหดๆเอามา buff โหดๆหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวไว้รอลุ้นกันใน part ต่อไปแล้วกันนะครับทุกคน สำหรับ part นี้ก็ราวๆนี้แล้วกันนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่นะ ขอบคุณที่รับชม Tomuto จนจบด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวมีเกมอะไรน่าสนใจเกมอื่นเดี๋ยวมาว่ากันแล้วกันนะ บ๊ายบายแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะทุกคนที่รับชมจนจบนะ บ๊ายบายครับ